สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้อมจะพาเพื่อนๆนะคะมาปลูก พลูอินโดหลังแดงนะคะ ตัวนี้นะคะคือได้มาในสภาพที่ตัวรากเขานะคะค่อนข้างเสียหายนะคะ ก็คือจะมีตัวรากเก่ารากเน่าค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นก็คือเลยรื้อออกจากกระถางนะคะ อย่างตัวนี้คือเราต้องตัดแต่งรากตัวที่เขาเน่าเขาเสียหายออกนะคะ เพื่อนๆ เขาจะได้เจริญเติบโตเนาะ ตัวนี้เอาไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของพลูอินโดนะคะ หลังแดง เดี๋ยวตัวนี้เราจะตกแต่งรากกันให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำลงปลูกนะคะ วัสดุปลูกนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้จะเน้นความโปร่งไว้เลย เพราะว่าเจ้าพลูอินโดอันนี้ค่ะ เขาจะไม่ชอบความแฉะเลยนะคะ คือชอบความโปร่งแล้วก็ไม่ได้ชอบการรดน้ำบ่อย ฉะนั้นตัวนี้ที่จะคงความชื้นของเขาไว้เราก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวเพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็เป็นมูลไส้เดือนเพื่อบำรุงต้นให้เขาใหม่นะคะ เพราะว่าสภาพที่ได้มาเขาก็ค่อนข้างขาดสารอาหารเหมือนกัน แล้วก็จะมีในเรื่องของเติมดินให้นะคะ ในเรื่องของตัวนี้จะเป็นดินโปร่งนะคะ สูตรดินโปร่งที่มีตัวแกบตัวปุ๋ยโบคาชิอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ เป็นดินเก่าที่ผสมไว้นะคะ เราก็จะทำการผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ อันนี้คือดินที่เราใช้ดินที่เราหมักเป็นแบบโปร่งๆอยู่แล้ว เติมธาตุอาหารให้เขาในเรื่องของมูลไส้เดือนนะเพื่อนๆ แล้วป้อมก็เพิ่มความโปร่งให้เขาด้วยในเรื่องของขุยมะพร้าวนะคะ เพอร์ไลท์ก็จะช่วยให้เขาโปร่งด้วยนะคะ ไม่แน่นไม่หนัก รากเขาจะได้เดินดีๆนะคะ เดี๋ยวจะได้แตกกอแตกพุ่มสวยๆเนาะ เขาไม่ชอบแฉะเลย ฉะนั้นป้อมจะเลือกกระถางที่ตัวก้นกระถางเขาจะค่อนข้างยกสูง ข้างด้านข้างยกสูงนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะไม่เก็บความชื้นความแฉะไว้มาก จะระบายอากาศได้ดี ตัวนี้จะเลือกเป็นกระถางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กาบมะพร้าวสับก่อนนะคะ ใส่กาบมะพร้าวสับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักตัวนี้ไว้ก่อน แล้วก็เรามาดูในเรื่องของการตกแต่งรากกันนะเพื่อนๆ อย่างนี้ ตัวขอบโคนต้นที่มันมีใบเก่าที่มันเป็นเหลืองๆอะไรเราก็ตัดออกได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเน่าอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆดูว่ามันจะมีรากเน่าค่อนข้างเยอะนะคะ รากเก่าแล้วมันเน่า ตัดแต่ง เนี่ยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูตรงเนี้ย ตรงนี้เราต้องตัดออกเลย ถ้าไม่งั้นเดี๋ยว ลาม ตัวรากเก่าอย่างนี้นะคะ รากเก่าๆเลยเราดูแล้วไม่โอเคแล้วเราก็ตัดเลยนะคะเพื่อนๆ ตัดรากออกไปเลยแล้วให้เขาสร้างรากใหม่นะคะ เพื่อนๆดู ก็ยังอยู่รอดมีชีวิตอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะปักๆรวมปันกันไปเลย อันไหนเน่าๆก็ดึงออกนะคะ อันนี้ที่รากยาวๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแต่งด้วยนะคะ ถ้ายาวไปก็ไม่ดี นี่นะคะ จะตัดแต่งไป ประมาณนี้ นี่นะคะ ตัดแต่งนิดนึง เนี่ยค่ะเพื่อนๆเวลาที่เราตัดรากไปแล้วนะคะ หรือเราจะขยายพันธุ์เขาค่อนข้างจะมียางสีขาวๆออกมาจากตัวต้นเขานะคะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ อย่าให้ยางพวกนี้กระเด็นใส่ผิวหนังเรานะคะ เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะคะ ส่วนใครถ้าได้ต้นอย่างนี้มานะคะ เพื่อนๆสามารถตัดข้อตรงนี้นะคะ แล้วไปปักชำเพิ่มได้นะคะ ตัดตรงกลางนะคะ แล้วก็เหลือตัวรากเขาไว้นะคะเนี่ยค่ะ เราก็สามารถขยายได้ แต่ว่าตัวนี้ป้อมจะไม่ได้ตัดนะคะ เพื่อนๆป้อมก็จะตัดแต่งแล้วก็จะปลูกไปแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ได้ต้นไม้มาต้องรื้อดูนะเพื่อนๆบางทีอ่ะมันเสียหายมาพอสมควร ฉะนั้น เราก็จะต้องมา จัดการให้มันเรียบร้อย มันเป็นแบบใหญ่ๆก็เอาออกเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันนะคะ ใส่มะพร้าวสับ ไปประมาณ1ส่วนนะคะ เศษ1/3ของกระถางแล้วก็ใส่ดินลงไปนะคะ ใส่ไปประมาณนี้นะคะ เศษ2/3ของกระถางแล้วเราก็ จัดเลย จัดวางดูนะคะว่าให้เขาอยู่ใน ทรงรูปแบบทรงไหน ใครที่ปักชำนะคะเพื่อนๆ ตอนตัดก็รอให้ยางเขาแห้งก่อนนะคะ พอยางเขาแห้งเราค่อยนำมาลงมาปลูกหรือว่าปักชำนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่กระถางไปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเติมดินลงไปนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้จะแนะนำเพื่อนๆนิดนึงว่าวันนี้ป้อมจะยังไม่รดน้ำเขานะคะ เพราะว่าอะไร หลังจากที่เราดูระบบรากเขาแล้ว แล้วเราก็ดูใบเขานะคะ คือตัวเนี้ยเขาได้รับความชื้นความแฉะมากเกินไปนะคะ จึงทำให้ ในส่วนของรากเขาเนี่ยมีการชื้นเน่าค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ ตรงตามข้อตามอะไรก็จะยังชื้นอยู่ แล้วก็ ตัวใบเขาเนี่ยเห็นใบเหลืองๆแบบนี้ก็มี2สาเหตุด้วยกันคือน้ำเยอะแล้วก็ขาดสารอาหารนะคะ ตัวที่สมบูรณ์ก็จะมีตัวที่แบบเปิดยอดมาใหม่เท่านั้น ตัวที่เปิดยอดมาใหม่ก็ยังเป็นนะคะ ในเรื่องของแบบใบเหลือง หรือ ใบแบบรู้สึกว่ามันแบบ นิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ ใบนิ่มๆแบบนี้ จากการสังเกตของกระถางเก่าของเขานะคะ เพื่อนๆ คือกระถางเก่าของเขาอ่ะ ตัววัสดุที่ใช้ปลูกเนี่ยมันจะมีเนื้อดินค่อนข้างมากเกินไปนะคะ จึงทำให้อมความชื้น ซึ่ง เจ้าตัวพลูอินโดหลังแดงตัวนี้เขาก็ไม่ได้ชอบน้ำมากนะคะ เขาชอบแบบดินที่มันแห้งๆนะคะ การรดน้ำก็คือไม่ต้องรดน้ำชุ่มจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่าน้องจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนกระถางของเขานะคะ แล้วก็เปลี่ยนวัสดุการปลูกของเขาด้วยประมาณหนึ่งนะคะ เราจะมาติดตามแล้วก็อัปเดตเจ้าพลูอินโดหลังแดงกระถางนี้กันนะคะ เพื่อนๆในคลิปถัดๆไปเนาะ วันนี้จะยังไม่รดน้ำนะคะ ให้ ตัวรากตัวอะไรเขาพักฟื้นสัก 2-3 วัน แล้วก็จะมาดูในเรื่องของวัสดุถ้าวันไหนเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวป้อมจะค่อยรดน้ำให้เขาใหม่นะคะ รดน้ำอาทิตย์หนึ่งสักประมาณ 2-3 ครั้งก็พอนะคะ ดูที่ความชื้นในดินด้วย พอเริ่มเห็นดินแห้งๆนะคะ ค่อยรดน้ำเขาอีกทีหนึ่ง โอเค วันนี้ก็มาทำการปลูกพลูอินโดหลังแดงให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆสำรวจลองดูนะคะ ว่าวัสดุปลูกที่ใช้นะคะ มันมีความชื้นมากเกินไปไหม ถ้าชื้นมากไปมันมีโอกาสใบเหลืองแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใบเหลืองใบช้ำน้ำแบบนี้ได้นะคะ เราก็ต้องมา ช่วยชีวิตพวกเขากันว่าจะให้เขาเติบโตกันได้ยังไงเนาะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเพื่อนอย่าลืมกดติดตามป้อมด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ